เกิดปี 40 ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ครอบครัวก็มีปัญหาด้านการเงิน พ่อผมล้มในห้องน้ำเส้นเลือดในสมองแตก หมอสามารถผ่าตัดพาพ่อกลับมาได้ แต่ว่ากลับมาไม่ 100% แม่ต้องเลี้ยงลูก 3 คน รวมถึงพ่ออีกคนหนึ่งด้วย ยังโชคดีครอบครัวทางญาติคอยช่วยเหลือกันตลอด ก็โตมากับวัด แม่ก็พาลูกๆเข้าวัดทุกวันอาทิตย์ เป็นการได้ซึมซับคำสอนต่างๆ จากหลวงพ่อจากพระพุทธเจ้าที่ท่านสั่งสอนมา เราได้ใช้วิชาความรู้มาประคับประคองชีวิตของเราตั้งแต่เด็กจนโต ช่วงวัยรุ่นเนี่ยอาจจะมีเกเรบ้างใจร้อนบ้าง แต่ว่าเรามีคำสอนที่เราซึมซับมาตั้งแต่เด็ก เราจะมีกรอบของเรา เรายังรักษาศีลห้านั่งสมาธิก่อนนอนทำเป็นประจำอยู่เหมือนกันนะครับ มันก็ทำให้เราสามารถประคับประคองตัวเองได้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ทำให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อน ช่วงปี 3 ปี 4 ได้เรียนภาคปฏิบัติก็จะเกี่ยวกับการจัดการจราจรทางอากาศ จัดการเกี่ยวกับเครื่องบิน Take off landing สามารถสั่งเครื่องบินให้ไปตามเส้นทางต่างๆ ให้ไม่ชนกันทุกวินาที คือชีวิตผู้คนมากมายที่อยู่บนเครื่องบินลำนั้นก็ค่อนข้างเครียด ผมก็นึกถึงวิธีที่ทำให้เรามีสติมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือจะเป็นการสอบผมใช้วิธีนั่งสมาธิ สามารถไต่ตองแต่ละเส้นทางแต่ละเครื่องให้สามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยที่สุดรวดเร็วที่สุด ก่อนเรียนจบผมตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าอยากจะบวชให้ได้สักครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะออกไปทำงานออกไปเผชิญกับโลกความเป็นจริง ผมอยากจะเอาบุญให้พ่อแม่ให้คนที่เรารักให้กับหมู่ญาติที่ยังอยู่ล่วงลับไปแล้ว ผมเชื่อว่าบุญบวชเป็นบุญที่ใหญ่มาก สามารถให้คนที่เรารักบรรพบุรุษทั้งหลายเนี่ยเกาะชายพระเหลืองได้ขึ้นสวรรค์ผมคิดว่าการบวชสำคัญมากเป็นการตอบแทนพระคุณที่ดีที่สุด